มีเพื่อนตกปลามาตีไปแล้วนะหมายนี้ มีรอยนี่ ผมรู้ได้อุ้ย กัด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  กัดครับนะนะกัดครับ อืม อยู่ กบยางน้องโคครับ ยกเลย นี่ครับ เขาตีไว้ไม่รู้ได้ได้ตัวป่ะนะ ผมได้ครับผม นี่ เอ้ย ครับผมกบยาง น้องโค้กนะครับ สามจุดห้า เซนนะ เนี่ย กบยางน้องโค้กครับผม เบ็ดเบอร์หนึ่งครับ สามจุดห้า เซน หกถึงเจ็ดกรัมนะครับผม นี่ ฝากผลงานกันไว้ด้วยครับผม